สำหรับการลงทะเบียนนะคะสำหรับผู้ประกอบการระบบขนส่งสาธารณะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆคน ก็จะได้เริ่มใช้สิทธิ์นะคะในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป วงเงิน 750 บาท หลายคนบ่นว่าไม่ได้ใช้จ่าย วันนี้มีข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชม และเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยค่ะ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านช่อง esan zap วันนี้ก็มีข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับโครงการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นข่าวดีในส่วนของผู้ประกอบการระบบขนส่งสาธารณะนะคะ ซึ่งในส่วนของทางกระทรวงการคลังได้มีการเพิ่มขยายสิทธิ์ให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป ไม่ใช่การลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ เป็นการลงทะเบียนสำหรับผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะ ที่สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าให้บริการกับผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของวงเงิน 750 บาทค่ารถโดยสารนั่นเองค่ะซึ่งผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะนะคะ ที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2565 จะเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2566 ในส่วนของการเปิดลงทะเบียนรับสมัครยังไม่มีกำหนดระยะเวลาในการสิ้นสุดในการลงทะเบียน ก็คือสามารถลงทะเบียนไปได้เรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมหากผู้ประกอบการนะคะมีความประสงค์แล้วก็มีความพร้อมนะคะ สามารถสมัครผ่านหน่วยงานกำกับดูแลได้อย่างต่อเนื่องได้เลย และหากผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อย ตามขั้นตอนของผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะแล้วนะคะ ก็จะมีการเปิดให้ชำระเงินจากผู้ที่ได้รับสิทธิตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถสองแถวเรือโดยสารสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่บ่นว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์วงเงิน 750 บาท จากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการเติมเงิน จากทางกระทรวงการคลังให้เลย หลังจากวันที่ 1 ตุลาคมไปนะคะ ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยสำหรับขนส่งนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการขนส่งที่สมัครเข้าร่วมโครงการ ก็สามารถรูดใช้บริการได้เลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะสำหรับผู้ประกอบการขนส่งสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และยังไม่มีกำหนดสิ้นสุด ก็สามารถสมัครได้เรื่อยๆนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์บอกต่อให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่น ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ